สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้นางน้อยบ้านสวนสิมาแกงผักอีลอกให้เบิ่งเด้อจ้ากะสิมีเครื่องเคียงเนาะจ้ากะสิใส่เห็ดบดน้ำค่ะ มันจังสินัวสิแซ่บอู้ยอันนี้ดอกบักใหญ่บานเปิงเคิงเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็หน่อไม้อยู่สวนค่ะเมื่อวานไปเก็บมาได้ซีหาหนอกะขัวไว้แล้วค่ะกะสิใส่ผักอีลอกเนาะนี่ค่ะให้ไรของเฮาที่เฮาไปเก็บมาเมื่อวานแล้วก็ทำเอ่อการต้มให้เบิ่งเนาะค่ะ ขั้นตอนการต้มอีลอกให้เบิ่งแล้วจ้าแล้วก็ที่นี่พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาแกงค่ะ อันนี้ก็น้ำยานางค่ะ ขาดบ่ได้คือน้ำยานางเด้อค่ะ น้ำยานางนี่สำคัญที่สุดเลยค่ะ แกงผักอีหลอกมันจังสีแซ่บเนาะนี่แหละค่ะ เครื่องเคียงใส่เห็ดใส่หยังอ่าต้องมีชะอมน้ำด้วยค่ะ ชะอมแล้วก็อ่าใบผักอีตูเนาะค่ะเดี๋ยวน้องหน่อยสิไปเก็บผักชะอมค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปเก็บผักชะอมอยู่เนาะ
หน้านี้มันห่อนไปเก็บ
เดี๋ยวหน่อยออกไปเก็บผักหลังบ้านกันจ้าเพื่อนๆอุ้ยจะไปเก็บไอ้นี่เนาะอุ้ยใส่เขาผักใส่ผักหวานนี่น้ำบ่มีต้นไอ้ผักหวานบ้านน้ำเด้อค่ะ
แม่บ้านนี้
น้องหน่อยเก็บผักอีตูกันจ้าใส่ผักอีตูน้ำโอ้ยลูกโดดเก็บเป็นน้ำเลยดีกว่า พอแล้ว ผักอีตู ต้องเก็บผักอีตูใส่น้ำมันจังสิหอมเนาะค่ะ เก็บใส่เพราะเป็นไอ้ให้มันหอมหน่อยนึงเดี๋ยวไปเบิ้งไอ้ผักชะอมกันจ้าเพื่อนๆ อันนี้คือผักหลังบ้านค่ะ พามาเลาะหลังบ้าน ต้นผักเมกอันนี้ผักเมกอันนี้ต้นตะลิงปิงยังไม่ได้มาเก็บตะลิงปิงเลยจ้ะ ต้นตะลิงปิง
นี่ด้วยจ้ะ
ไหน
ตรงนี้นะ
โอ้นี่ไงต้นตะลิงปิง อ้าวหมดแล้ว โอ้มีคนมาเก็บหมดแล้วค่ะ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งต้นบักม่วงหลังบ้านจ้ะ
แม่
สิแกงผักอีหลอกแต่ว่ากะพามาเก็บผักน้ำพร้อมบักม่วงกะดกอยู่ ดกแห้งเดี๋ยวจังสิเก็บไปบ่มค่ะนี่ ดกดีคักอยู่ค่ะ เก็บผักอีตูก่อนพอได้ไปใส่อันแกงอีหลอกนะจ๊ะจังสิหอม มียอดผักหวานบ้านอยู่ด้วยค่ะเพื่อนๆมิวไปเอากระมังมาไปแล้ว ไปเอากระมังมาใส่ผัก ยอดผักหวานบ้านค่ะก็ผักหวานป่า นี่คือผักหวานป่านะจ๊ะ เป็นยอด ใส่ โอ้ชะอมใบ ชะอมของเราสภาพเป็นใบกูดๆค่ะเดี๋ยวจึงสิมาหาเล่มเอาค่ะนี่ต้นชะอมของเฮานะคะ เก็บยอดผักหวานอันนี้พระเดชใส่กัน โอ้ต้องเอาบันไดมาปีนทั้งหน่อยสิเอาบันไดมาปีนกันนะปีนเอาอันยอดผักหวานพุ่นไหมค่ะ อยู่ข้างเทิงอ่อนๆพุ่นนะอ่อนๆได้มาย่างกะละมังอะค่ะกะละมังมา
มันเบอรี่ด้วยจ้ะ
มันเบอรี่ โอ้ชะอมต้องไปเก็บ บ้านไอ้ป้าแล้วค่ะ ชะอมอยู่นี่นางน้อยเก็บไปมันยังบ่ทันได้ ปรุงยอดเต็มที่เทีย แต่ว่าสิใส่พ่อมันหอมซื้อนี่แหละ พ่อให้มีกลิ่นของชะอมติดนิดนึงก็ใส่ใบอีตูแล้วเนาะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นต้นเล็กมันจะเก็บง่ายเลยจ้ะ
ชะอมกะเตี้ยเตี้ย อ่ะเอามา
ถ้าเป็นต้นเล็กมันจะเก็บง่ายเลยจ้ะ
ค่ะไป
เพราะว่ามันบ่มีหนาม
อืม อู้ผักหวานไหม อยากได้เด้แต่ว่าต้องเอาบันไดมาปีนพุ่นนะคะต้นผักหวานป้าป้าไปแกงผักอีหลอกให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนจ้าบัดที่นี้ อันนี้บอกให้โก้กะกล้องพากันไปซื้อเห็ดมาจ้าได้เห็ดบดมาเติม อันนี้ของอ๋อ พากันไปซื้ออันของมา อันนี้หมองนอนเว้นค่ะ หมองนอนเว้นนะคะ ป้าป้าเดี๋ยวไปแกงอีหลอกก่อนจ้าโอ้ยว่าสิก่อแกงอีหลอกให้เพื่อนๆเบิ่งกับลีลานะคะ ลีลาเยอะจริงๆ อ่ะ ถือถือไปก่อน ร้านนี้ เบิ่ง ขอตัดเห็ดบดก่อนจ้าได้เห็ดบดมาเมื่อกี้ไอ้กล่องกะโก้พากันไปซื้อเห็ดบดมา ตัดเห็ดบดใส่แกงอัน อีหลอกเข้าเนาะค่ะ ซุ่มนี่กะ ซุ่มนี่กะ ตัดแล้วค่ะตัดแล้วพอดีซื้อมาใหม่ได้ตืมกัน นี่ค่ะอีหลอกของเฮาให้ไหลให้ไหลแซ่บ สิแกงลงหม้อให้เบิ่งเด้อจ้ารอเบิ่งกับนางน้อยบ้านสวนเนี่ยจ้า ตัดเห็ดบดใส่ก่อน เห็ดบดนี่เวลาแกงนี่อ่อนแซ่บด้วยนี่ค่ะ แต่อีหลอกมาเนาะค่ะหาอีหลอกก็ม้วนม้วนมันมัน เก็บน้ำกัน ม้วนซืนหัว หัวแซว เดี๋ยวหน่อยเขาตัดเห็ดก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวสิมาทำ แกงให้เบิ่งดอกบัดที่นี่ เขาตัดเห็ดบดก่อน นอกพักนอกนั้นก็มีเบิดแล้ว เดี๋ยวจะแต่งเห็ดนี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็สิได้นำเห็ดไปล้าง ตัดขาออกขามันสิแข็งแข็งเนาะ เราต้องนำการตัดขาออกก่อน จ้าเพื่อนๆจ้าเริ่มบรรเลงแล้วค่ะ เริ่มบรรเลงการแกงผักอีลอกแล้วเด้อค่ะ ผักอีลอกนี่สิใส่สุดท้ายเด้อจ้าเพราะว่าอย่าเราเปื่อยเนาะค่ะเราต้องใส่ตัวที่เปื่อยยากๆก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งนางน้อยบ้านสวนแกงผักอีลอกเด้อจ้านี่ค่ะขั้นตอนการแกงเนาะค่ะ ขั้นตอนไปเก็บกะโซ่แล้วขั้นตอนวิธีเฮ็ดอีหลอกกะโซ่แล้วที่นี่สิมาแกงให้เบิ่งค่ะ น้ำกำเลือกำลังฟดบอกบอกเด้อค่ะ บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงค่ะ บ่ให้มันเดือดรุนแรงขนาดนั้น หน่อไม้กับขัวเราก็ใส่เลยจ้ะ ใส่หน่อไม้ได้เลย พอใส่หน่อไม้แล้ว เฮาก็สิมาใส่เห็ดบดตามเลยจ้ะ แกงยานางนี่นางน้อยบ้านสวนบ่มักให้มันแบบว่าเดือดรุนแรงจนว่าน้ำกลายเป็นสีดำเด้อค่ะมักซดน้ำเขียวๆค่ะ เฮาก็ใส่เห็ดบดเลยจ้ะ เห็ดบดนี่สิอยากหลายอยู่ค่ะมื้อนี้ นางน้อยสิบ่ใส่เบิดดอกจ้ะสิไว้แกงมื้อหน้านำ อันนี้ก็ผักไอ้ ผักหวานบ้านหน่อยนึง ผักอีตูที่ไปเก็บกับน้องมิ้วมานะคะแล้วก็ ชะอมพอได้หอมๆเนาะค่ะ แกงเลยจ้า ใส่พริกตาม ใส่พริกตาม รสดีใส่น้ำจักหน่อยจักหน่อยค่ะจักนัว อันนี้ก็ผงนัวจ้ะ ผงนัวผงนัว แกงหลายก็กินบ่บ่สิเน้นผักอีลอกค่ะมื้อนี้ เห็ดบดก็ใส่พอให้มันกลมกล่อมนะจ้ะ ไว้ ใส่อันนี้น้ำ น้ำปลาน้ำ ปื๊ด ปลาแดกจ้าปลาแดก ตองลงไปเลยจ้าใส่สำนีก็พอแล้วค่ะเอาความนัวมันเนาะ ค่ะเพื่อนๆนั่นหน่อยก็ใส่ตองปลาแดกไปแล้วเนาะจ้า ปลาปลาร้าปลาแดกกับเปื่อยแล้วค่ะ ใส่ความนัวเข้าไป แกงแต่ไอ้น้องใหม่ก็อีหลอกอยู่นี่แหละค่ะแต่ว่าอีหลอกกับเพื่อนๆกับเพิ่งได้เห็นครั้งแรกเนาะค่ะ นั่นหน่อยมาแกงเล่าๆนี่แหละจ้ะ แซ่บ ปลาร้าเปื่อยยังสินัว โอเค ถือว่าเปื่อยขันรุนแรงแล้วค่ะจนว่ามีอย่างสิจักใส่แล้วค่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าตองปลาแดกนะจ้าตองปลาแดกตองปลาล่าโอเค อันนี้ก็ได้แล้ว ฟดแล้วค่ะ เริ่มฟดแล้ว นี่หลอกที่หลังเลยจ้ะ ให้เห็ดสุกจักหน่อยก่อนจ้ะ เดี๋ยวรอเห็ดสุกก่อนจ้ะเดี๋ยวสิมาใส่อีหลอกที่หลังเนาะ จ้า น้ำเดือดพอดีแล้วค่ะเดี๋ยวน้องหน่อยใส่อีหลอกลงไปค่ะนี่คืออีหลอกของเรานะคะ ใส่คุณลอกก่อน อีหลอกค่ะอีหลอก ใส่หลังๆเลย นี่ละจ้าแกงอีหลอกของนางน้อยบ้านสวนเนาะค่ะ สิแซ่บอยู่หม่องนี้ละค่ะ อุ้ยแน่นอนขนาดเลย อันนี้อีหลอกนี่ ต้มแล้วค่ะมีคลิปต้มก่อนหน้านี้เนาะจ้ะ นี่เลยนี่เลย ผักอีตูนี่ก็ใส่ผักอีตูผักขาก็ใส่ลงไปจังซี่เลยค่ะแซ่บ บ่ได้เด็ดมากมาย ผักขาก็พอได้หอม นี่จ้าแล้วเราก็จุ่มไปอย่างจี้เลยเข้ากับบ่ต้องข้นมากค่ะเดี๋ยวเฮาย่านอีหลอกเปื่อย แค่ทับถมลงไปเนาะค่ะ ทับถมให้น้ำนัวมันสาบ มันซึมซับเข้าไปในอีหลอก เพื่อนๆจะได้เห็นอีหลอกค่ะนี่โอ้ยเหรอแต่แซ่บ อุ้ยขอซิมก่อนเด้อค่ะ ขอซิมขอซิม จ้าเดี๋ยวหน่อยสิซิมก่อนเนาะจ้า ซิมก่อนซิมก่อนว่ารสชาติเป็นจะได
หนอนหนอน
อือหือ
หนอน
แซ่บ แซ่บแห้งแซ่บแห้ง แล้วแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟเลยจ้ะยั่วๆจ้า กับฟดบอกบอกอยู่ นี่ละค่ะ แกงผักอีลอก
น้อยหนอน
แกงผักอีลอกของเรา
น้อยหนอน
แกงผักอีลอก
หนอนอ่ะ
อุ้ยปวด โอเค
หนอนด้วยจ้า หนาว
นี่ค่ะแล้วแล้วค่ะ ค่ะสวัสดีเด้อค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนางน้อยขอตัวไปกินแกงผักอีหลอกกันจ้ามาเด้อจ้ามากินน้ำกัน ขอบคุณหลายเด้อค่ะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนางน้อยบ้านสวนหน่อยค่ะเป็นกำลังใจให้กันในเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ